หนึ่งแต้มฮะแล้วเสิร์ฟมาที่เดิมเนี่ยครับดิมิตราเองก็ยังรับบอลเสิร์ฟไม่ถึงก็ดีอาครับเอาข้ามมาเออของเรามาริกามาที่ทัดดาวโอ้โหลงแดนหลังครับ เหมือนไม่เต็มมือแต่ว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอ่า
ตั้งใจที่จะตียาวๆข้ามบล็อกไปนะคะทัดดาวเนี่ยค่ะ ตีวางไปที่มุมตำแหน่งหนึ่งนะคะ มุมฉีก โอ้โห ยอดเยี่ยม
เจ็ดต่อสิบแปด อืมแล้วต้องแก้อ่ะเรายังมีโอกาสได้ลุยอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เป็นทัดดาวครับตีโดนบล็อกออกไปฮะ
ทัดดาวตีจากโค้งหลังสองสองแต้มแล้วนะคะสองคะแนนแล้วค่ะ คือการตีทัดดาวเนี่ยจะเป็นลักษณะการตีแบบยืดยืดยาวๆนะคะ แล้วก็แทกกระ
พอสโควาเสิร์ฟสี่ต่อหนึ่ง อเมริการับบอลเสิร์ฟดีครับคราวนี้ บอลของ บัลแกเรียยังเอาขึ้นมาได้ ยังรองได้วิรวันแล้วก็ปึ้งนี่ครับสะบัดลูกนี้ยัดใส่บล็อกครับทัดดาว
เป็นบอล X นะคะ X แต่ไปยืนตีตรงตำแหน่งคล้ายๆกับปลื้มจิตลูกเมื่อสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ ตีไป เต็มเต็มมือเลย
พอสโควาเสิร์ฟมาริการรับแล้วเราโอ้โหดูครับแม่บอลเร็วระหว่างพรพันธ์กับทัดดาวประสานงานกันได้ยอดเยี่ยมมากฮะ
สั้นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ แต่ว่าจังหวะการยิงกับการตีบอลของทัดดาวเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะ
เธอจะเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟมาวิลวันรับบอลเสิร์ฟดีทัดดาวตีหัวเสาลูกนี้อ่ะเขายังเอาขึ้นมาได้เรายังรองบอลได้ดีนะครับอีนุชพรพันธ์ให้ทัดดาวอีกครั้งหนึ่งอ่าทะลุไปจนได้เหมือนกันรูเซว่าและก็ทรว่า บล็อกไม่อยู่ฮะ ที่หัวเสาก็หนักนะทัดดาว
จังหวะนะคะ โอ้โหเนี่ยหนักหน่วงค่ะ เต็มไม้เต็มมือดีมากเลยค่ะทัดดาว คือด้วยรูปร่างของทัดดาวคล้ายๆคนจีนนะคะ
ครับ
ตีแล้วก็
ได้แล้วอีวานเพชรคอฟ ประท้วงไม่ได้ อิทธิเพราะว่าให้มาดิมิตว่าตีไปก็เข้าทางปลื้มจิตแล้วโค้งหลังมาให้โอ้โหนี่ครับทัดดาว
โอ้โห
อยู่ตรงไหนก็ได้เลยครับตอนนี้
แบบ สุดยอดเลยนะคะทัดดาว ตีแบบเต็มเต็มมือแล้วก็จังหวะดีแน่นๆเลยนะคะ ลงตรงกลางสนาม
ที่ทโรว่าเนี่ยครับอิทธิโพว่าให้รุกโจสาอาแล้วครับเราบล็อกได้ฮะทัดดาว ให้พรพันธ์แล้วก็กลับมาที่ทัดดาวโดนไหมโดนนะฮะ โอ้โหดูครับอีวานเพชรคอฟไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อ ค่ะ
แต้มรวมก็เท่ากันเป๊ะเลย อ้าวคะแนนแรกเป็นของเราครับโจมตีเร็วนะฮะทัดดาวหัวเสาครับ นำสี่แต้ม ปลื้มจิตเสิร์ฟมาทรว่ารับแล้วกีติภาวะมาหัวเสายังติดบล็อกของเราครับวิรวันเอากลับมาได้พรพันธ์ให้ปลื้มจิตลุกจากแดนหลังนี่ครับไม่ใช่ตีบอลเร็วเป็นอย่างเดียวฮะเส้นสามเมตรก็ตีได้ครับ
ทำตามที่โค้ชแนะนำทุกอย่างเลยนะคะยอดเยี่ยมมากค่ะ ลอยมาตีสามเมตรนะคะ แล้วก็ใช้หน้ามือ
หนึ่งต่อสามมาริการรับคราวนี้ล้นอ้าวแต่ติดบล็อกพรพันธ์ครับ รัคชิว่า ให้มาหัวเสาลูกนี้เปียนุชรับอยู่ล้นกดข้ามมายังเอากลับมาได้ครับมาริกาอ่าแล้วครับ คราวนี้เราซื้อโอ้โหการจัดระเบียบเกมรับเราดีมากๆครับแล้วเป็นวิลาวันยอด คราวนี้เขาจะไปไหนฮะมาหัวเสาให้ดินตรว่าเราก็ยังดักถูกครับวิลาวันพรพันธ์ให้มาคราวนี้ออนมาตีเบี่ยงยังดักกันถูกอยู่ครับคราวนี้หยอดครับทางบัลแกเรียเรายังช่วยกันไล่กลับมา ปียนุชโยนข้ามมาก่อน ซื้อเวลานิดหนึ่งเขาลุกก้าวติดบล็อกอีกครับ ดิมิตรว่ายังไม่ได้แล้วหัวเสาปัสโควาก็ยังติดวิลาวันพรพันธ์ให้ ทัดดาวโอ้โหเขาก็ยังเหนียวอะครับอ่ะ กิติภาวะมาที่ดิมิตรว่าตีบอลออกไปเลยครับโอ้โห คะแนนนี้ สุดๆครับทั้งไทยทั้งบัลแกเรียอาจเองครับ
ค่ะ มันเป็นการเป็นกดดันทีมบัลแกเรียไปเลยนะคะทีมไทยเป็นแรลลี่ห้าสิบเอ็ดวินาทีนะคะ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า วินาทีค่ะ